แล้วครับผม
อ้อมได้เลยนะครับ อ้อมได้เลย อ้อมด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์ไปปักด้านนู้นก็ได้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ้อมมาด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์เลยครับ อ้อมมาด้านหลังเลยครับ
เราได้เห็นความศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับผม
อ้อมมาด้านหลังได้เลยนะครับ
ธูปเยอะครับ ธูปเยอะยังมาได้อีกนะครับผม
ด้านนู้นก็ปักได้นะครับไปด้านนู้นอ้อมไปด้านนู้นนะ
สามารถเดินมาได้ครับเพราะว่าธูปยังเยอะครับ เจ้าหน้าที่จุดเยอะเลยครับ
ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเยอะครับยังเยอะครับ เยอะครับ
ปักเฉพาะผลไม้และหัวหมูโดยปัก
ถือ ลูกยอดลูกยอด
ผลบนนะคะลูกยอดด้านบน เพื่อให้คำอธิษฐานของเรานั้นอยู่บนสุดอยู่ตรงใจกลางของคำอธิษฐานของเราคำอธิษฐานของเราจะได้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ครับครับมาได้ครับ
อย่าปักที่ขนมหวานนะคะขนมหวานไม่ปักนะคะ
ธูปเยอะครับธูปเยอะครับ เท่าไรก็ถือว่าเป็น108ดอกครับผม เรียนเชิญครับยังอยู่เยอะเลยครับเป็นกำเลยครับ
ท่านมาร่วมพิธีแล้วร่วมให้ครบทุกขั้นตอนนะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะ ช้าๆใจเย็นๆรอก่อน
หลังจากเสร็จปักธูปเสร็จเรียบร้อยหมดทุกท่านแล้วก็เรียนเชิญกลับเข้านั่งที่ ประจำตามปกติครับเพราะว่าเดี๋ยวพิธีกรรม
ค่ะเพื่อรอให้ธูปนั้นไหม้หมดใช่ไหมคะอ๋อรอพิธีกรรมต่างๆด้วยค่ะ
รอพิกรรม สักครู่ครับสักครู่หนึ่ง ท่านอาจารย์พีระเมศประสิทธิเมธีบัณฑิตพราหมณ์จะได้นำพวกเรา กล่าวสิ่งที่จะเป็นสิริมงคลต่อไปนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมใจกันพร้อมใจ รวม บางมูลนากรวมใจ เทิดไท้ราชวงศ์จักรี 124 ปี สมเด็จพระปิยมหาราชเสด็จประพาสบางมูลนากครับในวันนี้ เราก็จัดมาเป็นปีที่ 16 แล้วนะครับ 16อันนี้เป็นขั้นตอนที่ปรับนะครับตามที่ท่านอาจารย์ คือที่จริงแล้ว อีก เขาเรียกอีกตำราหนึ่ง ท่านให้จุดแล้วก็ถือไว้นะครับถือไว้ แล้วก็มากล่าวถวายกันก่อน หลังจากกล่าวถวายเสร็จจึงจะได้ไปปักธูปกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นการที่ทำให้ทุกอย่าง กระชับดีมากๆเลยครับ ก็ถือว่า เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งครับผมเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
ประดิษฐาน
ที่สถิตประดิษฐาน
ณเบื้องหน้า
ณเบื้องหน้า
ของข้าพระเจ้า
ของข้าพระเจ้า
ในการบัดนี้
ในการบัดนี้
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวาย
แห่งการถวาย
สักการะบูชา
สักการะบูชา
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้เกิดประโยชน์
ให้เกิดประโยชน์
โสตถิผล
โสตถิผล
แก่พี่น้อง
แก่พี่น้อง
ประชาชน
ประชาชน
ชาวอำเภอบางมูลนาก
ชาวอำเภอบางมูลนาก
ชาวจังหวัดพิจิตร
ชาวจังหวัดพิจิตร
และพี่น้อง
และพี่น้อง
พระสงฆ์นิกร
พระสงฆ์นิกร
ประชาชนชาวไทย
ประชาชน
ทุกหมู่เหล่า
ทุกหมู่เหล่า
จะทำสิ่งใด
จะทำสิ่งใด
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
สงบร่มเย็น
สงบร่มเย็น
ในการบัดนี้
ในการบัดนี้
เป็นต้นไปเทอญ
เป็นต้นไปเทอญ
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานรวมพลังขอพรเพื่อให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ขออัญชริตบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ขอพรพระพุทธชินราชหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพระบรมมหาราชวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์พรหมเทพเทวา พระสยามเทวาธิราชพระคลังมหาสมบัติพระหลักเมือง พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อหอกรองเจ้าพ่อเจตคุปพระการชัยศรีมหาเทพมหาเทวาสมเด็จบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าบารมีแห่งบรรพบุรุษของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้ล่วงลับดับขันไปแล้วตลอดถึงคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์ได้โปรดดลบันดาลให้พิธีมหามงคลนี้บังเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ณกาลบัดนี้เทอญ เบญจางคประดิษฐ์ กฤษดาราชา นบในยุคลบาทา แห่งพระสัมมาสัมพุทธรูไทยธรรม ไหว้ธรรม 84,000 อันเนืองนับขันแด่องค์ข้าแห่งไตร บังคมปัตตเยกทรายอันรู้ธรรมไมธรรมเมตด้วยญาณโยง ประนามสาวกถ้วนองค์ทั้งแปดคู่ทรง วิสุทธศีลสำรวม จงมานะคุณปกเกตกรวม ผู้ขานสวม สัมฤทธิดับอันตราย แม้จะยังการทั้งหลาย ขอจงง่ายได้ ประสบประสงค์สัพประการ เสมอราชหฤทัยมหิบาล สวมชัยเชื่องชาญในจอมนิกรศิลปี เลิศเลอลอยแหล่งธานี สักการะพิธี แก่ข้าผู้ข้าบาทเนอทบง โอมพระศรีคเนศาย นมหา โอมพระศรีคเนศาย นมหา โอมพระศรีคเนศาย นมหา ข้าไหว้พระบาทสามพระองค์ พระอิศวรผู้ทรง อุสุภราชฤทธิรอน ข้าไหว้พระนารายณ์สี่กร ทรงครุฑเขจร จะปราบอรินเรืองณรงค์ ข้าไหว้จตุรพักตร์ผู้ทร งค์มหา สุวรรณหงส์ขอทรงมหิทธิฤทธิ์ลือนาม สามองค์ทรงภพ ทั้งสาม สามโลกเขตคาม ขยันขยาดหรือขจร เรื่องเดชเรื่องเวทเรื่องพร เรื่องฟ้า ดินดอนพระเดชก็ จบจักรวาล ขอเชิญเสด็จมาอย่านาน ยังมณฑลสถาน พิธีอันแต่งบูชา ขอพรแสนไทยเทวา ก่อกรรมวิทยา จงสม สำริด บริบูรณ์ สาธุกาสนาการบัดนี้ข้าพระเจ้า จึงขอน้อมกล่าวบังคมก่อนวอนนั้นเชิญเทพยดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์อันมีอยู่ทั่วทั่วทุกสานุทิศโดยรอบขอบจักรวาลขอ เชิญพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชได้โปรดพระราชทานพรแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า ในอารัมภพิธีมงคลนี้เถิด สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเนทีเปรเทชคาเมตรวันนะคหะเน Gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ āhiravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Jayasādhukārakāro ayambhadantā. Jayasādhukārakāro ayambhadantā. Jayasādhukārakāro ayambhadantā. สาธุ โอกาสะ ข้าพเจ้าขอป่าวประกาศอัญเชิญไท้เทวราชสุราฤทธิ์ อันสถิตในอมรแมนแดนสวรรค์ทุกแห่งห้องช่องชั้น สักคาลัย เย สันตา สันนจิตตา เทพเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวัญสันตะเทเวศอันเรืองฤทธิ์ มีกระมวลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ในปัญจเวรวิรัติเป็นสัปปบุรุษติสรณะสรณา มีพระไตรรัตน์อันประเสริฐสุดเป็นเครื่องกำจัดภัยไกลอุปัทวะวิบัติเหตุซึ่งสถิตในทิพยนิเวศ ภูมิมณฑลและเบื้องบนเวหานภากาศ เอตัตถะโลกันตเรวา ทั่วทุกแห่งแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่น ผู้มีหฤทัยชุ่มชื่นคิดขวนขวายในธรรมตลอดกาล เอเต อายันตุ เทวา ขออัญเชิญเทพทั่วทุกทิพยสถานดังกล่าวมาแล้วนั้น พร้อมด้วยพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราช ได้โปรดเสด็จมาสู่สถานมณฑลพิธีรับเครื่องสักการะเทวตาพลีแห่งปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันมีนายธงชัย ขิมมากทอง นายอำเภอบางมูลนาก พร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน พสกนิกรชาวอำเภอบางมูลนาก ได้จัดถวายสักการะเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งล้นเกล้า ในกาลบัดนี้เป็นที่ระลึก ขอเดชะพระบารมีจงประสิทธิความเป็นมงคลให้สมบูรณ์พูนผลจงสุขทุกประการ โสตถิเทอญ สารท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ พระพงษ์ พระภัย พระพาย พระพิฆนายเทเวศ พระพิฆเนศเทวา พระแม่คงคาเทวี พระธรณีทรงคุณ พระพิรุณและพระอัคเนย์ นางมณีเมขลา มหาสมุทรครุฑายักขากุมภารคันทัพนาคิน มุนินนักสิทธิวิทยาธรขจรจำรัดรัศมีรุ่งเรือง พระเสือเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมืองมหานาม พระสยามเทวาธิราช พระคลังมหาสมบัติ พระชัยมงคลฤทธิไกรเทพไทยในแสนโกฏจักรวาล จงเล็งญาณทิพโสตจักสุธาตุเสด็จโดยอากาศวิเทีย มาสู่แท่นพิธีมณฑลยังสากลมนุษยโลก รับบริโภคเครื่องสังเวยบูชาในการบัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้า พระสกนิกรชาวอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตร นำโดยนายธงชัยขิมมาทองนายอำเภอบางมูลนากได้จัดเครื่องสักการะปริกรรมเพื่อน้อมนำสัพพพรมงคล ขอให้สำเร็จประสิทธิผลเนื่องในวาระมงคล ถวายสักการะบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชณมณฑลสถานที่นี้ ขอเดชะพระบารมีจงประสิทธิความเป็นมงคล ให้สมบูรณ์พูนผลจงบังเกิดมีแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้าสิ้นทั้งหลาย ให้เจริญด้วยชนมายุบรรลุความปรารถนาทั้งโลคาอย่าแผ่วพาน อย่าให้เกิดการเดือดร้อนจงสถาพรอยู่เย็นเป็นสุขทุกเมื่อ เทอญ วันทิตวาอาจาริยปาทังเมสการิยสัมพินทยายังสัพพะโทสังวินาศสันติสิริเทพอายาวิโยธยามังมเหสุรังปทวสังวิสุตเทเวสาสโพติปิยสังเคมันโตมารสิทธิโอมพระสยามเทวาธิราชพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเจ้ากรุงพารีพระแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่ตังเปยะบริวาราเอหิสัทธายะอาคาฉันโตปริพุนชันตุสวาหายานามามิสิราสานาโคปตวิยังบริบารโตสุขสัมปติสัพพทาปริมาติสังหตระโถจะมหาราชาสปริวาราเตปิตุมเห anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Āganeyyasmiṃ disābhāge bhūtā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ virūḷhako ca mahārājā saparivārā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Haratismiṃ disābhāge mahādevā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ virūpakkho ca mahārājā saparivārā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Bāyabbarasmiṃ disābhāge nāgā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ kuvero ca mahārājā saparivārā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Īsānasmiṃ disābhāge yakkhā tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sūpabyañjanasampannaṃ paribhuñjantu. Om namo buddharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo dhammaratanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Om namo saṅgharatanaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Purimasmiṃ disābhāge cattāro devā mahādevā cando ca suriyo ca indo ca brāhmaṇo ca seyyathīdaṃ ṭhito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapañcako ca ete cattāro devā mahādevā buddhapasannā dhammapasannā saṅghapasannā buddhagāravatā dhammagāravatā saṅghagāravatā ehi samāgatvā āgacchantu paribhuñjantu. Ṭhito ca surakkho ca devaseṭṭho ca devapañcako ca caraṃ vā ṭhitaṃ vā tiṭṭhaṃ vā nisinnaṃ vā sayānaṃ vā rattiṃ vā divaṃ vā sabbadā taṃ rakkhantu mahādevāti. ประติง ข้าแต่พระศรีตีพิตรพิสิทธิ์สุดรัตนังสาธิคุณอดุลยเทพ มหิทธิมเหศวราธิบดีบรมปรเมศสุรสาภวสริตดำรงศักดิ์ และเอกอัครวชิรหัตถ์วชรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราช และอมรนิวาสเทพเทวาทรงรักษาสัปดาห์พิชฤกษ์ในภูมิโลกนี้ ณ กาลบัดนี้ข้าพระเจ้า จะกระทำบริกรรมบูชายาคพิธีถวายสักการะบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ตามคติประเพณีบรรพวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิกิจในพิธีโดยอิสรานุภาพ จึงขอพรท้าวสหัสนัย เทวราชบรมราชอิสรโกสา ขอพรพระอิศวรมเหสุรีศรีบรมอิสนาธิปไตยไกรราช ขอพรท้าวจตุเทวราชโลกปาลาธิปรวิสิทธิ์ ขอพรเทพอันเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถาน ทั่วอมรขันธ์สัพพอนันต์จักรวาล ภูมิภพไพรวันสัพพเกาะระเมาะฝั่งอรัญญรุกขาลัดดาวาลี สิงขรชนราดำเนินหนหาสถานพิมานมาศอมรทิพยเทวสำนัก ขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์สัพพเดชา ขอพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศา ขอเดชะพระคุณท่านทั้งหลายได้โปรดอภิบาลคุ้มครองรักษาให้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย วัฒนาสถาวรอยู่เย็นเป็นสุขทุกเมื่อเทอญ Jaya jaya haro hari devaṃ jaya brahmarattaṃ suriyaṃ candimā na suvatthi hotu. ข้าแต่เทพนิกรพระพรหมินทร์อมรินทราธิราช ซึ่งสถิตทิพยพิมานมาศเมืองสวรรค์ ช่องชั้นช่อกามาวจรเทพอันมีมหิศรศักดาเดช ซึ่งสถิตอยู่ในขอบเขตเขาจักรวาล เทพอันอยู่ในอากาศพิมานเทพทุกสถานทุกแห่งหนอันมีท้าวธตรฐ ท้าววิรุฬหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวรุราช มหาเทพผู้มีอำนาจอันเรืองฤทธิ์สิทธิศักดิ์ ทั้งพระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ เทพผู้สถิตทุกแว่นแคว้นแดนทวีปน้อยใหญ่ในไตรโลกธาตุ ขออัญเชิญเสด็จมารับเครื่องสังเวยพลีกรรมอันข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมนำถวาย ขอถวายนมัสการพระมหาเทพาธิบดีผู้มีมหิทธิฤทธิ์ ขอจงเสด็จมาสถิตสู่ยังอาสน์อันปูราชวิจิตรบรรจงสู่มณฑลตำแหน่งพิธี ในกาลบัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าจะได้ขอพระพรชัย ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจงเจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุข สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์หามรามร้ายทั้งหลาย จงมลายหายสิ้นไป ให้มีแต่สวัสดีมีชัย ให้ร่มเย็นเป็นสุขในกาลทุกเมื่อเทอญ ลำดับนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านทั้งหลายได้ตั้งใจถวายเครื่องสักการะบวงสรวง
เพราะว่าสถานที่ก็มีเท่านี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแคบนิดนึง
Iti pāramitā tiṃsā iti sabbaññū māgatā iti bodhimanuppatto itipi so ca te namo karaṇīyametaṃ sadā mettā karuṇā muditā upekkhā cittaṃ cittaṃ sīhanārī cakkavatti mahārājā namo coro maitrī cittaṃ idha cetaso dānaṃ kaṇhā idha māsā mudhu cittaṃ bhaddekhi ihi puppasāsi muniyaṃ cittaṃ puriso cittaṃ te me piyo devamanussānaṃ piyo brahmamuttamo piyo nāgasupaṇṇānaṃ pīṇindiyaṃ pañcabuddhā namāmihaṃ paṭiveyaṃ pāṇusiṃ pajāpatejasane mama tīti sabbe janā bahujana sabbe disā samāgatā kālabhojanā vikālabhojanā gacchāya gacchā imāni mama tikkhamati tihāmati sampaṭicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me mahāpuñño mahālābho bhavantu me mite bāhuhati buddha ma au namo buddhāya viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom sampaṭicchāmi. เพ็ง เพ็ง พา พา หา หา ฤา ฤา บัดนี้มงคลพิธีได้สำเร็จแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีบันทึกภาพที่เบื้องหน้าโต๊ะบวงสรวง พระบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
แถวละประมาณ 10
เราจะได้มีไว้เป็นที่ระลึกของเราเองค่ะ เรียนเชิญค่ะ
จะมีเป็นชุดไหมฮะ ชุดคณะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
อ๋อ ถ้ามีเป็นคณะก็ได้ครับ เป็นคณะถ้าจัดก็ได้เลยครับ
สมาคม หน่วยงานอะไรก็ได้
แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรนะครับ สามารถรวบรวม ศูนย์ชัยก็มาครับ ศูนย์ชัยมา สรรพากร